บนทางเดินที่มีความ
น้อยนี่น้อย
คุณยายช่วยเล่าเรื่องตอนที่ว่าประสบอุบัติเหตุหน่อยครับเป็นไงครับ
ลั่นมือได้เงินทีโอ้โหก็ดี
เป็นเหล่าอันเป็นภาษาที่กรุงและเป็นตากหงายเจ้า
กำลังเด็ดจิกุ่งอยู่แกะจิกุ่งไซส์
เออ ภาษาที่กรุงเนี่ยเจ้า
อ่า
ภาษา
จิกุ่ง
มันต่างไงกัน
ที่กรุงที่กรุง
แล้ว
แล้วก็หงายล้มไปเองเฉย
ลูกเป็นประจำก็ตากหงายลงอีบ้านเจ้า
หมอบอกว่าเป็นอะหยังอีเจ้าที่
อืม
มันเป็นยัง
ก้นอ่ะ ที่ก้นอ่ะ
แต่ที่ไปวันดูนี่ก็แบบว่าแบบเป็นอย่างเตี้ยนะก็ไปจี้มด
บ่เป็นหยัง กระดูกนี่มีอ่ะ
เรายังหาสาเหตุบ่เจอ
เออ
มันคือพูดง่ายเหมือนกับ
แล้วกระดูกนี่
ทำงานอยู่แล้วก็สลบไปเลยหงายท้อง
สลบไปเลย
มันจะลุก
แล้วตอนนั้นแล้วมีผลยังไงครับ ทำให้ทำงานต่อไม่ได้หรือยังไงครับ
ทำงานต่อไม่ได้
อ๋อ จากที่เคยเดินก็เลยเดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เดินก็บ่ได้เดินมันก็ไม่ได้ก็ช่วยแต่ก็บ่ได้
อืม
เข้าก่อน
เนี่ยกันเนี่ยก็บ่ได้
ลูกออกมา เนี่ยกันก็ไปได้นึ่งเข้ากัน
เนี่ยกัน
ตบมือได้ไหนถ้าม่วนนะตบ
ตบแล้วก็
และกลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไม่เชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครขวางกัน มีดวงตะวันส่งเป็นแสงสีทอง
อันนี้แจกฟอนอ่ะ
กระจ่างกันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์
ฟ้อนเลยยายจะฟ้อนเลยยาย
เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู่ไม่หวั่น คือรางวัล
อันนี้ไหน
แด่ความฝันนั้นยิ่งใหญ่ ให้ยาย บนทางเดินที่มีขวากหนาม
อันนี้นี่แจกฟอนได้แล้ว
ถ้ายายครามถอยไปผมคงเดิน ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวยายไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยออก คอยอวยพรให้สมดงหนได้ นิรันดร์
อันนี้ไปไหนแหละโอม
จากรางวัลแด่คนช่างฝันนะครับเป็นนักฝันไหมครับ
เนี่ย
ๆฝัน
คุณยายฝันไหม
เป็นมีฝันไหมชีวิตนี้มีฝันก่เคยมีฝันก่
มีเป็นเตี้ยฮัทบะมี
ฝันถึงเลขอะไรครับ
ฝัน
นอนบันลับ
อ่า
มีเป็นคืนที่ว่าเขาฝันนะฝันฝนตกนะ ฝันหันห้อยกะ
อ๋อค่ะ
จะคืนนี้ฝันหันนอนได้รับเดียว ห้อยถือถือถือลุงตื่นนอนมาหลับแล้ว
อ๋อ
โอเคงั้นนี่เป็นรางวัลแด่คนช่างฝันนะครับ
เสร็จแล้ว
ค่ะ
ผัวกระจายเนาะแม่กระจายพ่อกระจาย
อันนี้เป็นรางวัลแด่คนช่างฝันแบบคุณยายนะคะ
กลางให้เห็นนะกลาง
ค่ะการ
แต่ผมต้องอธิบายอย่างว่าเงินอันเนี้ยไม่ได้เป็นเงินจาก
จริงๆเราต้องใส่ซองโทษที
Doctor Heals นะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นเงินจากผมด้วย แต่ว่าเป็นเงินที่ เนื่องจากผมเป็นนักดนตรี
เปิดหมวก
ผมเป็นเล่นดนตรี
เออ
ทั่วไปเรื่อยๆครับ
เออ
แล้วนี่เป็นคนที่
เขา
เออ
เขาบริจาคให้มา
บริจาคให้มา เราก็เหมือนกับเอาความดี
เพราะนั้น
บริจาคนี่ดี
นั้นมาให้
ครับ
ที่สุดทุกคน
เราก็เอาเงินเนี้ย
มาฮื้อต่อคนอีกเงินที่เราได้มา
มาช่วยเหลือ คนอื่นต่อไปอันนี้ไม่ได้เงินจาก Doctor Heals ต้องทำความเข้าใจก่อนแล้วไม่ใช่แบบผมด้วยจากคนที่
เขายื่นให้เรา
ทั่วๆไปที่เขา ให้เราผมก็มาให้คุณยายต่อทีนึง
เราแบ่งปันต่อให้คุณยายได้ไปใช้จ่าย
นะครับ แล้วก็ ขอให้คุณยายนะครับ
ลงข้างล่างมันได้นี่ก็ห้อยลูกเดียว
ครับ
อ๋อค่ะ
คุณยายถ้าฝากคุณยายนิดนึงว่าถ้าคุณยายมีโอกาสได้ช่วยเหลือคนต่อไปนะครับคุณยายก็ช่วยต่อไปเราช่วยกันไปเรื่อยๆสังคมไทยจะได้ดีขึ้นครับ
ล่าง เออ เออ เอออันนี้หลาน อันนี้ก็หลานนะเนาะนี่น่ะ
ค่ะ
นะครับโอเค
หลาน
คุณ
มอบครับ
นะเนาะดู
ยายนะคะคุณยายเก็บไว้
เออ
ความเครียด
ความเครียด
เครียด
มีได้
มีได้
แต่อย่านาน
แต่อย่านาน
มันไม่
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 ดี
ดี
ดีด้วยความ
ช่วยความ
ปรารถ
ปรารถ
ปรารถนา
นาดีจาก
นาดีจาก
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์ Heals
เออ
ค่ะ